มาเลยค่ะ กลับมาเบรกนี้นะคะ เมื่อกี้มีคนส่งข้อความมาบอกว่าทำไมคราวที่แล้วว่าเบรกที่แล้วว่า QR code ขึ้นน้อยจัง
นี่ก็ขึ้นแล้วไงเนี่ย
นี่คราวนี้มาแล้วสแกนหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
บอกเลยว่าวันนี้แจกไปเลยจุกๆ
นี่ ใช่ค่ะ
50,000
ฉ่ำๆนะคะคุณผู้ชมวันนี้ขอให้โชคดีทุกท่านค่ะมาเบรกนี้พักความเครียดกันหน่อยนะคะอุ้ยเส้นไมเกรนขึ้นกันตุ๊บๆแล้วนะพาเข้าวัดทำบุญนิดนึงดีกว่า
ค่ะ สาธุ
เข้าวัด ทุกวัน คียังเพี้ยนอยู่เลย
<laughs> หลบลิขสิทธิ์
ไป ร่วมพิธีมงคลเสริมความปังกับเหล่าคนบันเทิงค่ะนอกจากจะได้บุญกันแล้วยังได้เลขมงคลติดไม้ติดมือกันไปด้วยเพราะว่านี่คืออีกไม่กี่ชั่วโมงนะมันยิ่งกว่าโค้งสุดท้ายแล้วแม่
ลุ้นไปด้วยเนี่ย
เริ่มกันที่นักร้องหนุ่มพี่แหลมสมพลหรือว่าแหลม 25 hours นะคะพร้อมด้วยพี่ใจแอนเชิญยิ้มค่ะเดินทางไปกราบหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกที่พระนครศรีอยุธยานี่เองใกล้ๆกรุงเทพนะคุณผู้ชมไปร่วมพิธีเสกของมงคล6อย่างค่ะทำพิธีโดยหลวงพ่อแม้นเจ้าอาวาสวัดหน้าต่างนอกนี่แหละก็มีผู้เดินทางมาร่วมพิธีเปิดความเป็นสิริมงคลกันเยอะเลยค่ะรวมไปถึงจุดเทียนเปิดดวงเศรษฐีเสริมความปังกันด้วยพอหลังจากที่พี่แหลมค่ะร่วมพิธีเสร็จไม่ลืมเลยพี่แหลมนี่สุดยอดแกขอโชคขอลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดมาฝาก
ค่ะ อุ๊ย
FC ไทยรัฐของเราด้วยนะคะเขย่าเซียมซีฉ่ำมาเลย
อืม
เลขที่ได้ก็ตามภาพคุณผู้ชมเห็นเลยนะจ๊ะนี่เบลอว่ารักแถบแบบรักเธอปังๆไปกันต่อนะคะที่อีกหนึ่งนักแสดงตลก
แล้วแต่ดวง โอ้ยอย่าเพิ่ง
<laughs> หัวเราะก่อนเลยเขาตลก
เขายังไม่ได้เล่นมุกอะไรเลยแหมตลกนำ
อ๋อเหรอ พี่บอลเชิญยิ้มบอกเลยว่านอกจากแกนี่นะจะเป็นตลกแล้วแกเป็นนักร้องได้ด้วยนะจ๊ะ
อืม
คิวเดินทางไปแสดงคอนเสิร์ตเนี่ยไปช่ำเลยหลายจังหวัดนะคะขึ้นเหนือล่องใต้ก่อนจะขึ้นเวทีก็เริ่มไปก่อนเลยไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จังหวัดนั้นๆเป็นประจำค่ะเมื่อวานนี้แกไปนี่เลยค่ะก่อนซี่
เออ
นครศรีธรรมราชนะคะเจ้าตัวตั้งใจไปไหว้ขอพรตาพรานบุญอยู่ที่วัดยางใหญ่แล้วก็ตาไคร้ค่ะวัดเจดีย์นะคะ
อา
ซ่องวัดนี่แหละพี่ล่วงนะพี่บอลแกไปไหว้ขอพรมาฮะ
เออ โอ้โฮ
ไปแล้วขึ้น
มันได้ใจนะมันแบบมันเออเนาะมันแหม
ไปแล้วมันร้อยนะข้อนี้ จุดประทัดถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์2วัดมาคุณผู้ชมค่ะได้เลขหางประทัดกลับมาด้วยค่ะตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลยไหนขอดูสิคะเห็นแต่กล่อง
ไหนๆๆๆขอดูอ๋อ
ทีมงานซูม
เอาซูมหน่อย <laughs> เออ
ระบบซูม
ใจเย็นๆจัดให้อยู่เออ
ไปกันต่อปิดท้ายดีกว่านักร้องลูกทุ่งสาวสายมูหนูเล็กบลูเบอร์รี่ชิมมิชิมมินะคะตั้งใจเดินทางไปตั้งโต๊ะบวงสรวงไหว้ปู่อือลือนคราชค่ะที่ศาลปู่อือลือนคราชบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬเจ้าตัวไปขอพรจากพ่อปู่
อืม ค่ะ
อยากให้ธุรกิจที่ทำเนี่ยขอให้มีแต่ความปังขอให้เงินทองไหลมาเทมาและอย่างที่ทราบกันนะการจะไปไหว้ปู่อือลือคุณผู้ชมขาเดินไปไม่ได้นะคุณ
อุ๊ย มันทำอะไรอะ
นั่งเรือไปค่ะต้องนั่งเรือไปไหว้เดินทางทุลักทุเลนิดนึงแต่ว่ามันปังระหว่างที่ลูกทุ่งสาวนั่งเรือไปถ่ายคลิปภาพบรรยากาศมาฝากชาวเน็ตกันด้วยแล้วก็นี่ไงรู้ใจนักเสี่ยงโชคถ่ายตัวเลขที่อยู่บนเรือมาฝาก
อ้าวเหรอ นี่ไง โอ้โฮ อันนี้ชัด ชัดเลย
ชัดแจ๋วเลยจดและจำกันเอาเองนะคะแต่ไม่ใช่ว่าจะมีแค่เลขมงคลแค่นี้นะพี่หนูเล็กของเราก็จุดธูปตัวเลขมงคลขอโชคจากพ่อปู่มาอีกด้วยตัวเลขก็ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลยคุณเฮ้ยอะไรฉันเห็นแต่ดอกดาวเรือง
แหม เออ เฮ้ย นี่ไง
อ๋อโอเคชัดแล้ว
นี่ มันมีแบบว่าความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันอยู่ด้วยอะไรเงี้ยเกี่ยวกับตัวเลขเฮ้ยมันดีนะคะอ่ะเมื่อกี้เขานั่งเรือไปไหว้กันใช่ไหมชวนคุณผู้ชมนี่ขึ้นมอเตอร์ไซค์ต่อเลยละกันนั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น
ค่ะ นี่ไง ค่ะ นั่น นุ่งสั้นเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเรื่องของฉันนะไม่ใช่เรื่องของใคร
เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใครเฮียเฮีย สนุกเนาะ
เราจะไปประกวดร้องเพลงอะไรกันคะ
อยากร้องอีกสัก3เพลงเอ้ยมันเลิศจริงๆคุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะเอาละค่ะตัวแม่สุนารีราชสีมามาเองนะคะจู่ๆค่ะประกาศเลยฉันเนี่ยนะอยากจะมีทัวร์คอนเสิร์ต4ภาคไปเล
ค่ะ เอาส
ยปิ ระกาศกับบันเทิงไทยรัฐคุณผู้ชมค่ะตัวแม่สุเองเนี่ยแกบอกเหตุผลว่าที่อยากจะไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างจังหวัดเนี่ยนะก็เพราะว่า
ค่ะ ว่า เพราะว่า
อยากจะไปเจอแฟนคลับ
นี่
น่ารักจังอะแม่เพราะช่วงหลังๆมานะคะไม่เคยมีโอกาสออกไปร้องเพลงต่างจังหวัดเลยคืออยู่แต่สวนค่ะปลูกผักทำไร่หลังจากนี้ค่ะก็จะมีการพูดคุยกับผู้ใหญ่ไว้แล้วถ้าจบคอนเสิร์ตใหญ่เมื่อไหร่นะขอเตรียมวอร์มร่างกายไปต่างจังหวัดรอเลยรับรองแฟนๆไม่ผิดหวังแน่นอนงานนี้ค่ะแม่สู่บอกว่าสิ่งที่ยากที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเวลานะลูกและมันไม่ใช่เรื่องของการร้องการโชว์
ค่ะ ค่ะ คืออะไรคะ
แต่เป็นเรื่องของการชวนน้องสาวคนสำคัญแม่ตั๊กสิริพรของเรามาร่วมงานด้วยนี่แหละค่ะยากมากมากแบบมากๆอ่ะ
ค่ะ
ต้องร่ายมนต์เป่าคาถา
อย่าบอกนะว่าจะซ้อนมอไซค์นุ่งสั้นไปสองคน
ไม่แค่เป่าคาถาพอ
ไปงาน
นะกว่าเจ้าตัวเนี่ยจะยอมตกลงจ้า
ค่ะ
เพราะว่าดูแล้วอะรอบหนึ่งหรือสองรอบในกรุงเทพเนี่ยแฟนคลับเราดูไม่ทั่วถึงหรอกเราอาจจะวิ่งไปหาแฟนคลับตามภาคต่างๆเป็นสี่ภาคหรืออะไรอย่างเงี้ย มีแผนเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนแรกตั๊กบอกไม่ปฏิเสธเลยเราก็เสกคาถาทุกอย่างมาหาแล้วรวยเลย <laughs> มันรับปากแล้ว รับปากแล้วว่า ใช่ใช่ ไม่ได้นะตั๊กห้ามคืนคำนะสี่ภาคเราจะต้องมีนะฮะแต่ภาคละ คือภาคละจังหวัดอะแต่อาจจะเป็นจังหวัดละรอบหรือสองรอบค่อยว่ากันอีกที ดูกระแสอีกที
จริงนะข่าวนี้ไม่อยากให้แม่สุดูเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
ต้นรายการเราร้องเพลง ต้นข่าวเนี่ย
<laughs> กลัว เขาอุดหูเนาะแบบไม่ไหวเนาะนั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นให้ยะให้ยะไม่ต้องเบรก
ร้องว่าอะไรนะเมื่อกี้เพลง
เบรกจังเลยอ่ะ
กระโปรงดีแล้วไม่ใส่กระโปรงยาวมันเข้าล้อ
ขออีกสักเพลงได้ไหมขออีกสักเพลง
เพลงนี้เลยแล้วกันแค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม
เอาต่อไป
แฟนคลับไทยรัฐบอกว่าที่ทนดูอยู่เนี่ยเพราะจะรอสแกนทอง ไปกันต่อแม่จ๋าคุณผู้ชมต้องบอกว่าเพลงคลื่นนี่นะเป็นเพลงดังมากๆตอนนี้แล้วแจ้งเกิดสาวน้อยที่มากความสามารถอย่างน้องแพรชนาค่ะอายุ21ปีเท่านั้นเองคุณเอ้ยนะบอกแล้วปล่อยมาแป๊บเดียวกวาดยอดวิวล่าสุดเนี่ย120กว่าล้านวิวไปแล้ว
อ่ะมา เออ 120 กว่า
120 กว่าล้านวิว
นี่นะ
น้องแพรชนาก็เปิดใจกับนักข่าวเราบอกว่ากระแสตอบรับเนี่ยเพลงนี้นะมันมีหลายความรู้สึกมากเลยหลักๆก็คือดีใจมากค่ะกับสิ่งที่ตั้งใจทำมาตั้งแต่เด็กๆเลยเพราะว่าชอบร้องเพลง
อืม
ประกวดร้องเพลงตามรายการต่างๆเนี่ยนะเก็บเกี่ยวความฝันกันมาอยากจะเป็นศิลปินเนี่ยเส้นทางเธอก็ยาวนานเหมือนกัน
ค่ะ
ในที่สุดก็ได้มีซิงเกิลเพลงเป็นของตัวเองค่ะวันที่รอคอยได้เป็นจริงสักทีแล้วมันยิ่งกว่านั้นคือเพลงเธอประสบความสำเร็จด้วย
อืม
น้องแพรบอกนะคะว่าเพลงคลื่นตอนนี้ยอดวิวเยอะมากๆเลยนะ120 กว่าล้านวิวแล้วคุณผู้ชมนะระยะเวลาปล่อยมาแค่8 เดือนเท่านั้นถือว่าเป็นเพลงแรกที่พลิกชีวิตของหนูเลยก็ว่าได้น้องบอกเมื่อก่อนไปไหนมาไหนนะไม่มีคนรู้จักแต่ว่าตอนนี้หลายคนมาเรียกชื่อมาเรียกน้องแพรมันเกิดขึ้นกับเธอแล้วบางคนยังจำชื่อไม่ได้ก็เรียกเนี่ยน้องที่ร้องเพลงคลื่น
ค่ะ เออ คลื่นนะคลื่นนะเออ
นะคะดีใจที่ทุกคนชื่นชอบในตัวตนของแพรชนาค่ะสัญญาเลยว่าหลังจากนี้จะตั้งใจทำทุกๆเพลงออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
จริงๆก็มีหลายความรู้สึกแต่ว่าหลักๆเลยคือเราดีใจมากๆที่สิ่งที่เราทำมาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ความฝันที่แบบอยากจะขึ้นหลายๆเวทีมันก็ได้เป็นจริงความฝันที่อยากเจอแฟนๆร้องเพลงให้แฟนๆฟังก็ได้เป็นจริงก็รู้สึกเติมเต็มในอาชีพนี้มากๆเลยค่ะก็เกินมากๆเลยค่ะไม่คิดว่าตัวเองจะมีวันนี้ได้เร็วขนาดนี้แล้วก็ด้วยความที่ดีใจที่ได้เป็นตัวเองมากๆความเป็นตัวเองนี่อยู่ในบทเพลงเยอะมากๆดีใจที่ทุกคนชอบในความเป็นแพรชนาค่ะก็เคยคิดค่ะแต่ก็คิดเล่นๆแต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นจริงได้แต่ด้วยความที่เราพยายามมามากๆแล้วเราก็คิดว่าสิ่งนี้เป็นของขวัญให้ตัวเราเองค่ะ
สนับสนุนเต็มที่นะคะเด็กดีมีความสามารถสุดยอด
นี่คุณผู้ชมวันนี้วันหยุดนะคะคุณผู้ชมแต่เราทำงานและที่สำคัญเราไม่หยุดแจกค่ะนี่เลยยัง
กำลังจะแบบให้มันมาไม้ไหนวะ
หลอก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 ยัง
ยังไงต่อยังไงต่อ
ไม่ใช่อะไรนะคะเรียกแขกนิดนึงเก็บสิทธิ์จากหน้าจอบันเทิงไทยรัฐไปแล้วนะคะเย็นนี้เรามีพิเศษสุดๆเลยค่ะ5สิทธิ์ห้ามพลาดนะแจกจริงไม่จกตาจ้า5สิทธิ์เต็มๆเลยในรายการข่าวแสบเฉพาะกิจเท่านั้นค่ะ 6 โมงเย็นถึง1
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุ่มตรงอย่าพลาดแม้แต่วินาทีเดียวเด็ดขาดเลยใครสแกนรับ1สิทธิ์ไปแล้วนะก็สแกนรับ5สิทธิ์อีกได้นะจ๊ะเรียกว่าวันนี้ไม่ได้ไปไหนก็รอโกยเลยค่ะลอยโกยทุกรายการเลยนะคะแล้วเตรียมกวาด5สิทธิ์ค่ะในข่าวแสบเฉพาะกิจวันนี้วันเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมเก็บสิทธิ์ของเราเอาไว้เพราะว่ารางวัลใหญ่ทองคำมูลค่า
ค่ะ
100,000 บาท
นี่
มันใกล้เข้ามาแล้วมัน coming soon
มันรออยู่แต่ว่าวันนี้ 50,000 นะแต่รางวัลใหญ่ 100,000 ก็ยังรออยู่นะจ๊ะ
ใช่
ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ กลับมาเบรกนี้คุณผู้ชมขาบอกเลยว่าขอเสิร์ฟความน่ารักของ 5 สาว LE SSERAFIM ค่ะ เจอกับเมนูอาหารไทยที่อยากลองชิมนะคะบอกเลยว่ามาเสิร์ฟแบบไม่ธรรมดาค่ะ จัดหนักแบบข้ามเวอร์ชันไปถึงข้าวเหนียวทุเรียนนะ
เออโอ้โฮน่ากิน
คือหลายคนบอกว่าอาจจะทานยากสำหรับต่างชาตินะ พร้อมกับ challenge ที่แบบน่ารักสุดๆเลยนะคะ spoil เลยว่าไม่ได้มีแค่สาวๆอย่างเดียวนักข่าวหล่อมากอุ๊ยจะเป็นนักข่าวที่ไหนอะที่เรามีหล่อขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้
เออ เฮ้ย อยากเห็นอะ
ไปดูค่ะ
สวัสดีครับ ผมบูพงษ์ธิวัฒน์ครับ วันนี้นะครับบูก็มาทำหน้าที่เป็นพิธีกรในรายการบันเทิงไทยรัฐ แต่บอกเลยครับว่าวันนี้เนี่ยพิเศษมากๆ เพราะว่าบูไม่ได้มาคนเดียวนะครับ บูได้มาสัมภาษณ์กับเกิร์ลกรุ๊ประดับโลก นั่นก็คือ LE SSERAFIM ครับ
สวัสดีค่ะบันเทิงไทยรัฐพวกเรา LE SSERAFIM ค่ะ
I got the size
สวัสดีค่ะ 은채ค่ะ สวัสดีค่ะ ซากุระค่ะ สวัสดีค่ะ เชวอนค่ะ
สวัสดีค่ะ ยุนจินค่ะ
สวัสดีค่ะ คาซาค่ะ
อยากรู้เลยครับว่าการมาเล่นคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยพอเจอแฟนๆ Fear Not ชาวไทยแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
이틀이나 공연할 수 있어서 너무너무 행복했고 또 방콕에 계시는 피어나분들과 좋은 추억 쌓아서 가는 것 같아서 너무 좋았습니다.
ผมรู้มาครับว่า LE SSERAFIM เนี่ยเขาเป็นไอดอลที่บอกเลยว่าเวลาเห็นเขากินเนี่ยผมรู้สึกว่าเขากินอร่อยมากๆ กินได้แบบว่า อาหารชิ้นเนี่ยมันอร่อยจริงๆ ก็เลยเห็นว่าอ่ะ insert รูปเลยดีกว่า นี่เห็นกินส้มตำด้วย ผมรู้สึกเขากินอร่อยมากๆเลยอยากรู้ว่านอกจากส้มตำแล้วเนี่ยมีอะไรที่อยากลองเพิ่มเป็นพิเศษอีกไหมครับ
I love ส้มตำ ชอบส้มตำ
ส้มตำ
파파야
ผัดไทยผัดไทย
ผัดไทยผัดไทย
Green curry.
อ๋อ
오, 오,
เบนโต
아, 벤또, 벤또. Mango rice, mango sticky rice.
ข้าวเหนียวมะม่วง เคยทานข้าวเหนียวทุเรียนยังครับ
오! <gasps> Wow, never, never tried before.
อยากให้ LE SSERAFIM เนี่ยฝากผลงานกับแฟนๆชาวไทยหน่อยครับ
네, 저희가 드디어 방콕에서 이틀이나 공연을 할 수 있게 돼서 너무너무 행복했고 또 즈아 생일을 피어나분들이랑 함께 보낼 수 있어서 정말 특별한 그런 도시로 남을 것 같습니다. 네, 저희가 앞으로 또 많이 방문할 테니 꼭 그때까지 기다려주세요. 사랑해요, 피어나.
วันนี้บูก็มี challenge ที่จะมาทำกับ LE SSERAFIM ด้วยให้แฟนๆ Fear Not ชาวไทยเนี่ยได้ติดตามกัน แต่ว่าจะเป็น challenge อะไรรอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ตุ๊กตาน่ารักขนาดฉันต้องน่ารถเด้งเด้งต้องเด้งเด้งอยู่ข้างหน้าเด้งเด้งต้องเด้งให้มันเข้าท่าเด้งเด้งต้องเด้งเด้งอยู่ข้างหน้าสั่นไหวเราใจอยู่ข้างเธอ
และคุณผู้ชมค่ะ LE SSERAFIM ก็น่ารักทุกนางเลยนะคะ